สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist's Diary พบกับเรื่องราวเรื่องเล่าของชาว Minimalist ในรอบสัปดาห์นี้นะคะทุกท่านยังอยู่กันกับ podcaster น้องหมีเช่นเคยนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยเราคิดจริงๆนะว่าไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้พูดถึงเรื่องราวที่เกิดแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะก็คือเรื่องราวของม็อบนะคะซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเราสแกนด้วยสายตาอันนี้ก็พูดตามตรงเนาะคนที่มาม็อบในยุคนี้เนี่ยจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าสมัยม็อบกปปสนะคะม็อบเสื้อเหลืองม็อบเสื้อแดงมากทีเดียวอันนี้เราพูดถึงในภาพรวมนะแล้วก็ยิ่งถ้าย้อนไปในปี 2535 นะคะก็จะเป็นโซนที่แบบตั้งแต่ยุคนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่าม็อบนี้เป็นม็อบที่อายุน้อยมากถึงมากที่สุดนะคะและถ้าจะบอกว่าคล้ายกับ generation ไหนนะต้องไปนู่นเลยบรรดา Octobrist นะคะผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็น14ตุลานะคะเหตุการณ์6ตุลาก็ดีเนาะคือจำนวนนั้นน่ะกับจำนวนปัจจุบันเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันเนาะคือกระบวนการอะไรอาจจะมีความแตกต่างนะคะเพราะว่าถ้าไปฟังสัมภาษณ์หรืออะไรสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีวิธีการสื่อสารอีกแบบเพราะสมัยนั้นไม่มีไลน์เนาะแต่สมัยนี้คือแบบว่าเกิดอะไรขึ้นก็ค่อนข้างรวดเร็วนะคะรู้ข่าวกันรวดเร็วมีอุปกรณ์ค่อนข้างเพียบพร้อมนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเทคโนโลยีนะคะที่แบบสามารถถ้าเกิดว่าต้องการอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างเหมือนกับไม่ชักช้าเอาใช้คำนี้นะคะแต่ส่วนตัวอ่ะเอางี้ดีกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเนื่องจากว่า intro มาถึงเรื่องนี้แล้วนะคะถามว่าส่วนตัวนะคะของผู้จัดรายการเองเนี่ยได้ไปม็อบไหมนะคะบอกเลยยอมรับตามตรงนะคะว่าไปคือใครที่แบบอ้าวตายแล้วนะหลายคนอาจจะแบบเริ่มไม่อยากฟังรายการนี้แต่ว่ามีเหตุผลในการไปจริงๆจังๆเลยนะถ้าพูดกันในเชิงเรื่องของการงานและอื่นๆนะคะก็คือว่า ส่วนตัวเนี่ยเราไปทั้งในฐานะคนทำคอนเทนต์นะคะเนาะก็คือทำคอนเทนต์ทั้งอ่ะไม่ว่าจะเป็น The Infinity หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยถัดไปอีกประการหนึ่งก็คือว่าเราไปในฐานะมนุษย์นะคะที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเพราะว่ามีความกังวลจริงๆในวงเล็บนะคะที่ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราทราบว่าลูกศิษย์คนไหนของเราเนี่ยถูกจับนะคะและเอาจริงๆเนี่ยกว่าจะถูกจับนะคะไปโรงพักแล้วก็สมมติลากยาวไปในกรณีอื่นๆเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่อุ่นใจถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงนี้นะคะแล้วถามว่าที่ผ่านมาในฐานะมนุษย์คนหนึ่งแล้วกันนะมีคนมา inbox ไหมมาขอคำปรึกษาไหมมีนะคะแล้วก็มีหลายคนด้วยบอกว่าอาจารย์ถ้าเกิดว่าหนูทำอย่างนี้ถูกต้องไหมหนูจะถูกจับไหมถ้าหนูถูกจับแล้วที่มหาวิทยาลัยมีอะไรมีแบบข้อประกันใดหรือเปล่าว่าถ้าหนูถูกจับแล้วอาจารย์จะมาถึงก่อนนะคะส่วนตัวเลยเนี่ยมีเพื่อนตั้งคำถามเหมือนกันซึ่งเราเข้าใจนะถ้าเกิดคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการแวดวงเนี่ยเขาก็อาจจะแบบงงว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราผู้ซึ่งทำงานในมหาวิทยาลัยเนี่ยมาต้องมาให้ความสนใจกับเด็กเพราะว่าไม่ใช่พ่อแม่เหรอนะหรืออะไรประมาณนี้เหมือนเพื่อนก็งงว่าเพื่อนในรุ่นนะคะบอกว่าเอ๊ะแล้วจริงๆทำไมไม่ให้พ่อแม่เขาเป็นคนประกันตัว เราก็บอกว่าเอาอย่างนี้หนึ่งนะคะอย่างเราเนี่ยยังมีลักษณะของความเป็นเหมือนกับกึ่งเจ้าหน้าที่รัฐนะคือถ้าแบบเราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเราสามารถใช้ตัว Blue Passport ได้นะคะก็คือนับแหละว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยในประเทศไทยส่วนใหญ่นะคะอาจจะยกเว้นโซนราชภัฏที่ตอนนี้ออกนอกระบบนะกันไปหมดแล้วนะคะพอออกนอกระบบเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ได้มีสถานะเป็นข้าราชการแต่ว่าจะมีเนี่ยเอกสิทธิ์บางอย่างซึ่งยังสามารถที่จะไปใช้ประกันตัวลูกศิษย์ได้อยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้เห็นบอกว่าหลายคนก็งงว่าบางทีก็ประกันตัวไม่ได้นะคะหรือว่าแม้กระทั่งไปเยี่ยมกันที่ห้องขังนะคะก็ยังไม่สามารถจะเยี่ยมได้ขอดูรายชื่อว่าใครถูกจับก็ลำบากคือตอนนี้ลำบากลำบนมากเอาตรงๆนะคะแต่เราก็อธิบายเพื่อนไปอย่างนี้ว่ามันจะมีความรู้สึกจริงๆว่าในฐานะงานเราน่าจะไปประกันตัวได้นะประการถัดไปก็คือว่านอกจากนี้คือในบางกรณีเนี่ยเด็กเข้ามายังมหาวิทยาลัยเนี้ยนะคะแต่ว่าพ่อแม่เป็นคนต่างจังหวัดอันนี้มันก็ลำบากอีกว่าแบบอย่างหลายๆคนเนอะเข้ามาไม่มีญาตินะคะมีแต่เพื่อนฝูงอะว่าง่ายๆแล้วก็ไม่มีญาติผู้ใหญ่ที่ไหนด้วยที่อยู่ใกล้ที่จะมาช่วยในประเด็นนี้นะคะคือมันมีกรณีว่าเนี่ยคือเราพูดในภาพรวมแล้วกันเนอะว่าถ้าเกิดกรณีถูกจับเข้าไปเนี่ยนะคะมันคือกว่าจะติดต่อผู้ปกครองได้กว่าจะอะไรมันช้าสู้อาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยคือคนที่ใกล้ที่สุดเอางี้ดีกว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยใกล้สุดแล้วเพราะว่าเด็กเองก็อาจจะอยู่ในบริเวณนี้ถ้าเป็นกรณีนักเรียนที่มาจากต่างจังหวัดเนาะ ดังนั้นอ่ะเราก็เลยบอกว่าเพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าถ้ามีอะไรมันน่าจะดีเนาะถ้าเราอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุนะนั่นก็คืออยู่ท่ามกลางม็อบทีนี้ปัญหาหนึ่งในความรู้สึกส่วนตัวคือว่า เราเองไม่ได้มีแรงที่จะไปทุกวันนะคะบอกตามตรงว่าตั้งแต่เขาจัดมาเนี่ยไปอยู่สักประมาณ2วันแล้วไปแล้วก็ความรู้สึกจริงๆเลยนะเนื่องในโอกาสที่เราอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แหละมูดเรานะคะในบางครั้งถ้าเกิดว่ามีคนพูดสนุกสนุกอันนี้พูดจริงๆเลยนะไม่ว่าจะกรณีไหนถ้าคนพูดสนุกอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าหัวเราะขำตามนะคะโอเคโอเครู้แหละว่าหลายคนมาเอาและบ้านเมืองเรื่องซีเรียสแต่ว่าจริงๆการที่จะพูดปลุกใจใช้คำนี้นะคะถ้าคนพูดสนุกอ่ะไม่ว่าจะกรณีไหนในโลกใบนี้ก็ตามนะจะขายสินค้าอะไรมันฟังแล้วมันน่าฟังต่อนะแต่ในกรณีที่หลายคนเลยก็บ่นว่ามันไม่มีการจัดการนะคะก็ทำให้ผู้นำเนี่ยคือทุกคนเลยแล้วความหมายก็คือว่าเนื้อหาบางทีไม่ได้เรียงต่อกันเราบอกกันนะหลังจากเราไปสังเกตการม็อบมาหลายครั้งนะคะประเด็นคือม็อบที่ดีเนี่ยมันควรจะมีผ่อนหนักผ่อนเบาหมายถึงว่าตอนแรกก็จะเริ่มเบาก่อนใช่ไหมแล้วคนไฮไลท์ก็จะแรงขึ้นแรงขึ้นนะคะอาจจะมีดนตรีแทรกเพื่อผ่อนอารมณ์ซึ่งมันเป็นลักษณะมาตรฐานม็อบไทยมากนะคะคือส่วนตัวไม่เคยถ้าเป็นม็อบรุ่นก่อนๆเนี่ยไม่เคยได้มีโอกาสไปเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเรียนอยู่ต่างประเทศตลอดเนี่ยพูดแล้วเหมือนแบบอะไรนักหนาเนาะแต่ว่าจริงๆก็เลยไม่ได้มีโอกาสไป แล้วตอนที่เขาแบบเริ่มชุมนุมกันตอนแรกๆที่ยังอยู่มหาวิทยาลัยก็ดันไม่อินเข้าไปอีกนะคะตอนนั้นเป็นเหมือนกับม็อบของคุณสนธิอย่างเงี้ยซึ่งเป็นโซนคาบเกี่ยวหรือจำไม่ได้นะแต่เหมือนช่วงนั้นน่ะพอจะจำได้ว่าเหมือนกำลังอยู่ในวัยที่สามารถจะเดินทางไปม็อบนั้นได้แต่เราก็ไม่ไปเพราะเราไม่ได้สนใจนะคะคือตอนนี้บอกเลยว่าการเมืองมันเข้ามาอยู่ในใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกทีคือถ้าไม่สนใจก็ไม่ได้เนาะเพราะเราเองก็มีเรื่องราวของนักศึกษาที่เอาถามจริงไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นห่วงแต่ก็รู้สึกเป็นห่วงนะคะแล้วก็ยังคิดเลยว่าถ้าใครแบบโดนอะไรโดนแบบไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็ตามอ่ะเราก็อยากที่จะตามไปแบบไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่หรือบางทีเขาอาจจะรู้จักเราน้อยมากแต่ก็เป็นห่วงนะแล้วก็ขอบคุณมากเลยสำหรับทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามา inbox เนี่ยมาแจ้งนะคะบางคนบอกว่าเอ้ยวันนี้หนูไปขึ้นเวทีแล้วหนูกลับบ้านปลอดภัยเนี่ยเราจะขอบคุณนะคะคือไม่ได้รู้จุดประสงค์เขาหรอกว่าเขาอยากจะให้เราเหมือนกับมาดูเขาหรือว่ามาเป็นห่วงเขาไหมหรือยังไงแต่ว่าขอบคุณที่มารายงานมันก็ทำให้เราอุ่นใจว่าอ๋อโอเคจะได้ทราบว่าหนึ่งนะคะคนนี้ขึ้นเวทีมานะวันนี้เป็นเวทีที่จุดไหนแล้วก็ตอนนี้กลับไปแล้วเกิดว่าหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่มาตามตัวเราก็จะได้นึกออกว่าเฮ้ยมันมีคนนึงที่คุยกับเราเมื่อวันก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาแหละพูดมาทั้งหมดยังไม่มีประเด็นความเป็นชาว Minimalist เลยนะคะอันนี้จะเป็นข้อแนะนำแล้วกันคืออย่างที่บอกส่วนตัวไม่ได้ผ่านม็อบอะไรมากแต่จำได้ม็อบหนึ่งนะคะคือตอนนั้น รุ่นพี่คนนึงรุ่นพี่คนนี้เรารักเขามากนะคะจะเรียกเขาว่าเจนะคะเจเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นเด็กที่คือแบบเวลาเขาเขียนเรื่องราวเรื่อง essay กับตัวเองเนี่ยเรารู้สึกประทับใจมากเขาก็จะเล่าว่าแบบฉันเป็นลูกชาวนาอะไรเงี้ยพ่อแม่ฉันแบบนู่นนี่นั่นแล้วก็เข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนาะก็มาอยู่หอแล้วก็เข้าใจแหละว่าในหลายๆครั้งคุณพ่อคุณแม่เองก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสในการเข้ามาดูแลเนาะไม่ได้มีโอกาสในการอย่างเรื่องการส่งเสียเงินทองเนี่ยพี่เขาก็ต้องเหมือนกับดูแลตัวเองแล้วก็จำได้ว่าตอนที่มีม็อบอะพี่เขา happy มากนะคะอันนี้ก็คือเหตุผลว่าตอนที่มีม็อบเนี่ยมันมีข้าวฟรีให้กินเราก็เลยบอกเลยนะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยการมีม็อบนะสำหรับหลายคนนะคะตอนที่ ม็อบเนี่ยไปบล็อกถนนหรือว่าอะไรเนี่ยมันอาจจะเหมือนมีคนที่เสียประโยชน์อยู่แล้วนะคะก็คือชาวบ้านแถวนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำมาหากินคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ มันเสียประโยชน์ที่ร้านรวงคุณต้องปิดไปแต่ว่าถ้าในกรณีวงเล็บม็อบนั้นมีอาหารฟรีนะคะจะโดยผู้บริจาคทั้งหลายแหล่เนี่ยมันยังมีรุ่นพี่อย่างเจที่สนิทกันเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่ได้รับอาหารฟรีแล้วเธอก็รู้สึกว่ามีความสุขอะเหมือนกับอย่างน้อยมื้อเนี้ยไม่ต้องขอไปเดือดร้อนคุณพ่อคุณแม่คือเล่าวันนี้จะเป็นเรื่องขำนะในอนาคตแต่ว่าณตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแบบหลายอย่างเราไม่รู้หรอกเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันได้ช่วยชีวิตคนหลายคนเนาะเราก็จะบอกว่าวิธีการที่ถ้าเกิดคุณจะไปม็อบนะคะอันนี้ไม่ได้เป็นการสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนใดนะเรารู้สึกว่าสิ่งที่จะต้องเตรียมตัวเนี่ยมันควรจะมีความ Minimalist ให้มากที่สุดนะคะแต่ว่ามันจะมีอุปกรณ์บางอย่างหรืออะไรบางอย่างที่เราคิดว่าคุณควรจะพกไปนะคะไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ควรจะทำเลยนะคือ ต้องสามารถให้เราอะถูกระบุตัวตนได้ว่าเราเป็นใครเพื่อเกิดเหตุอะไรที่มันไม่ดีไม่ร้ายนะคะดังนั้นคือสิ่งที่เราแนะนำณสมัยนี้แล้วกันนะก็คือให้พกมือถือไปนะคะทีนี้สำหรับใครก็ตามที่ถ้าคุณจะประกอบอาชญากรรมนะซึ่งเรา ห้ามทำนะคะผู้ฟังของเรานะคะประเด็นตอนนี้ตำรวจบอกเลยนะคะเอาละพูดออกมาเพราะอย่าลืมนะคะว่ามีรายการจ้อจีนของเราเป็นตำรวจเนาะซึ่งเป็นตำรวจที่ค่อนข้างที่จะน้องแนงมากนะคะประเด็นคือตอนนี้ สัญญาณมือถือหรืออะไรเนี่ยมันดีมากซะจนนะคะเขาจะตามไปกับซิมของเราเนาะว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยแบบได้บล็อกสัญญาณแล้วนู่นนี่นั่นเนี่ยแต่บอกเลยว่าถ้าเกิดมีการขอข้อมูลนะเป็นกิจจลักษณะทางกฎหมายนั่นแปลว่าเราไม่แน่ใจจริงๆนะว่าข้อมูลของคุณว่าคุณไปอยู่ที่ไหนเนี่ยมันจะหลุดลอยไปถึง third party หรือเปล่านะคะและในหลายกรณีมันมีการข้อมูลหลุดนะไม่ว่าที่คุณเห็นเวลาคลิปเสียงหลุดหรืออะไรเงี้ยบางทีเจ้าของเครื่องไม่ได้เก็บไว้นะคะแต่บังเอิญว่าคุณเนี่ยอันนี้พูดเลยนะอันนี้เรื่องเหตุการณ์จริงนะคุณไปกดเว็บใดๆก็ตามนะที่มันเป็นเว็บแบบ นะคะแล้วก็เว็บที่มันเหมือนกับมีไวรัสนั่นแหละแล้วบางทีบอกว่าให้กดโฆษณาหน้านี้บางทีมือคุณไปโดนไม่ได้ตั้งใจหรอกนั่นแหละค่ะติดแล้วนะคะพวกบรรดาสแปมทั้งหลายเนี่ยอย่าไปกดนะพอกดปุ๊บไวรัสติดเข้ามาดังนั้นก้อนช้างทั้งหลายบางทีที่เขาเจอเป็นหลักฐานเนี่ยมันก็จะมาจากกรณีนี้ละค่ะดังนั้นก็คือว่าคือมีมือถือเนี่ยเป็นข้อดีแต่เราก็จะบอกว่าเป็นข้อที่น่ากลัวถ้าคุณไม่อยากให้ใครติดตามตัวคุณได้นะซึ่งในปัจจุบันนี้มันยากมากเพราะว่าทุกที่ก็คือมีกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดคือเอามือถือไว้ที่บ้านแต่ว่าในกรณีนี้เราจะห้ามนะเพราะว่าคุณมาม็อบจริงๆมันควรจะระบุตัวตนคุณได้เพราะเกิดเหตุอะไรจะได้รู้สิ่งที่ต้องพกคือมือถือเนาะในกรณีที่1นะคะแต่เราจะบอกว่าเอาให้เป็นหนทางที่เป็นแบบมินิมอลที่สุดเนาะมือถือถัดไปคือบัตรประชาชนซึ่งมันถ้าเกิดว่าใครสามารถ access เอานี้พูดถึงในฐานะของมุมราชการเข้าไปยังข้อมูลผ่านบัตรประชาชนได้มันจะบอกหมดทุกอย่างเลยว่าอะไรยังไงซึ่งมันก็ทำให้พูดถึงในแง่หนึ่งเรื่องของprivacy เนาะอันนี้แต่ว่าเราพูดถึงในฐานะไม่ว่าจะเป็นอันนี้ในมุมของสื่อหรืองานวิชาการก็ตามเนี่ยประเด็นคือมันก็จะช่วยให้ตามตัวคุณได้แหละตามว่าพ่อแม่คุณอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็จะเป็นการง่ายนะคะต่อการที่จะระบุตัวตนนะดังนั้น2อย่างเนาะที่ควรจะพกไปคือมือถือนะบัตรประชาชนทีนี้ถ้าไม่ให้เป็นการที่รู้สึกว่ามันจะลำบากแก่ชีวิตเราก็ไม่แนะนำให้พกเงินไปเยอะนะคะคือกระเป๋าสตางค์อะไรเนี่ยหรือบัตรเครดิตอะไรเนี่ยไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไปนะเหตุผลคือว่าในม็อบที่ใดมีคนที่นั่นมีโจรนะคะซึ่งอันนี้เราไม่ค่อยเห็นว่ามีการเตือนกันเนาะเพราะว่าทุกคนอาจจะมองโลกในแง่ว่าเฮ้ยทุกคนมาเพื่อจุดประสงค์เดียวกันแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะทุกที่มีโจรแล้วที่ใดมีคนเยอะๆอย่างนี้แบบเสร็จโจรนะคะพูดเลยเอาจริงๆเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้พกเงินไป เป็นเงินสดอย่างเดียวนะคะเอากะว่าให้พอเหมือนกับในกรณีที่เราเป็นสถานที่ที่เราต้องใช้เงินสดนะเช่นขึ้นมอเตอร์ไซค์มานู่นนี่นั่นไม่ต้องเยอะตัวเองนะคะเราคิดว่าเดินทางในกรุงเทพนี่สักแบบประมาณ300บาทอะอย่างเงี้ยนะคะไปกลับหรือกรณีอื่นๆเวลาทานข้าวเวลาอย่างเงี้ยตอนนี้มันก็โอนจากมือถือได้อยู่แล้วเนาะนะคะดังนั้นถ้าจะให้เอาไปเผื่อก็คือพวก power bank นะแล้วก็ที่ชาร์จอะไรก็ว่าไปนะคะอีกอันที่จะต้องพกไปอันนี้เราก็ได้เรียนรู้มีบทเรียนร่วมกันว่าเกิดกรณีโดนแก๊สน้ำตานะคะซึ่งอันนี้ก็พูดก่อนนะยังไม่ได้ระบุว่ารัฐเนี่ยได้ใส่แก๊สน้ำตาเข้ามานะแต่ว่ากรณีที่มีสารเคมีหรือแก๊สน้ำตาอื่นๆคือจุดเรียนรู้ตรงนี้คือเมื่อไหร่ก็ตามมันอาจจะมีกรณีใดไม่รู้ที่ทำให้เราแสบตานะอยู่กับคนหมู่มากนี่มันหลายสิ่งเนาะทั้งเชื้อโรคทั้งอะไรก็ต้องพกน้ำเปล่านะคะยังไม่ต้องพกโค้กไม่ต้องพกอื่นๆใดๆนะคะที่เป็นน้ำหลากสีแนะนำให้พกน้ำเปล่าอาจจะหนักหน่อยนะแต่เรายังอยู่ในสถานะความเป็น Minimalist แน่นอนมีอะไรปุ๊บจะได้รีบล้างหน้าออกทันนะคะอ่ะน้ำเปล่านะคะบัตรประชาชนเงินสดมือถือนะคะจริงๆมีแค่นี้เพียงพอแล้วแต่ถ้าจะให้แนะนำนะคะก็คือเผื่อสภาพอากาศก็ตอนนี้เห็นทุกคนเหมือนมีเสื้อคลุมกันฝนอะไรก็เรียบร้อยแต่เน้นให้อุปกรณ์ที่เอาไปเบาที่สุดนะคะและรองเท้าจริงๆเนี่ยไม่ควรจะเป็นรองเท้าแตะอันนี้พูดเลยนะคะมันมีหลายกรณีที่เกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะแตะหลุดวิ่งหนีไปนะคะแล้วเท้าเธอก็จะบาดเจ็บตอนหลังมันไม่โอเคนะคะสิ่งที่ควรจะมีในฐานะรองเท้านี่พูดกันตรงๆเนาะก็คือรองเท้าที่สามารถวิ่งได้นะคะ sneaker อะไรที่แบบรองเท้าดีดีหน่อยนะคะคือรองเท้าที่เหมาะแก่การวิ่งเนี่ยใส่เข้าไปนะคะเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นวิ่งได้นะคะไม่ควรใส่เสื้อผ้าที่หนักไม่ควรใส่เสื้อผ้าที่หนานะคะเนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่มีภูมิอากาศร้อนถึงร้อนมากที่สุดใช่ไหมคะเสื้อหนาเนี่ยมันจะทำให้คุณเป็นลมได้นะคะเหงื่อออกถัดไปเสื้อหนักเช่นกางเกงยีนในบางทรงที่เยอะอะค่ะลวดลายพร้อยมีความหนักเดี๋ยวมันจะไปถูกเกี่ยวกับอะไรได้นะคะและความหนักเนี้ยเมื่อโดนน้ำเนี่ยมันทำให้เคลื่อนตัวได้ช้าดังนั้นพยายามใส่เสื้อผ้าที่ มันค่อนข้างโปร่งสบายนะคะก็ดังนั้นเสื้อโปร่งสบายเอาให้วิ่งง่ายนะคะแล้วเราแนะนำจริงๆให้ใส่รองเท้าผ้าใบไปเถอะเพื่อความหลายๆอย่างเนาะเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ใครก็ตามที่ใส่คอนแทคเลนส์ในกรณีนี้จริงๆอ่ะแอปอยากให้มีแว่นมีอะไรไปก็ดี นะเพราะว่าส่วนหนึ่งเวลาเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาของเรานะถ้าท่านจะทราบดีว่ามันมีกรณีที่แบบว่าโดนสมมติน้ำฉีดเข้ามาที่ตาอะไรเงี้ย คือตามันเป็นสิ่งที่เซนซิทีฟอะดังนั้นคือเราคิดว่าควรจะมีอุปกรณ์อะไรบางอย่างเผื่อนะเช่นแบบใส่แว่นหรือบางคนแบบเฮ้ยสิ่งที่ดีมากเลยนะอันนี้ชอบและแนะนำเลยนะคะก็คือว่าใส่เหมือนแบบเจ๊ไฝอะ เป็นแบบแว่นแบบมหาแว่นอมตะนิรันดร์กาลแบบนั้นนะคะเหมือนนึกถึงว่าเวลาตัวเองไปสงกรานต์น่ะตัวเองใส่เสื้อผ้าไปแบบไหนเหมือนว่าลักษณะภาพรวมน่ะก็สามารถเป็นลักษณะนั้นได้นะคะแล้วมือถือเนี่ยจริงๆใส่ซองกันน้ำก็ดีนะคะเตรียมไว้คือฟังแล้วเริ่มรู้สึกไม่ minimalist แล้วแต่จริงๆมันจะเบาไปเยอะค่ะคือว่ากระเป๋าคุณจะไม่หนักมากแล้วก็ของหลายอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะทิ้งได้ระหว่างทางยกตัวอย่างเช่นก็คือขวดน้ำหรือจริงๆมันแอบมีประโยชน์ซ้ำซ้อนคือขวดน้ำอันเนี้ยพอหมดปุ๊บมันอาจจะมีที่เติมน้ำคุณเข้าห้องน้ำสาธารณะเติมน้ำเข้าไปไม่ใช่เพื่อกินนะคะแต่ว่าเพื่อล้างหน้าล้างตัวอะไรเงี้ยในกรณีที่เกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะก็นี่เป็นเหมือนกับรวมนะคะว่าชุดเนี่ยเราควรจะใส่อะไรนะคะแล้วก็ทีนี้อันนึงที่วันนั้นเนี่ยพอดีไปม็อบเนี่ยแล้วก็เด็กก็คุยกับเด็กกันว่า มันมีสิ่งนึงที่ เราจำเป็นที่จะต้องรู้จริงๆนะคือการแบบอันนี้ส่วนตัวต้องพูดว่าในฐานะที่ทั้งเรื่องของการวิจัยก็ดีนะหรือว่าการเติบโตมาในครอบครัวที่สอนให้เราระแวดระวังมากเนี่ยหนึ่งคือเวลาคุณไปไหนก็ตามนะโดยเฉพาะแบบไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยต้องดูก่อนว่าทางออกมันอยู่ตรงไหนนะคะคือเราจะรู้สึกปลอดภัยมากเลยถ้าเราไปในโซนที่ สมัยนั้นถ้าแบบมีเรื่องราวซานติก้าเนาะซึ่งจริงส่วนตัวเนี่ยเป็นคนไปเคยไปซานติก้าผับนะคะก่อนที่ตอนนี้จะไม่มีซานติก้าผับแล้วเนี่ย แต่บอกเลยว่าจะรู้สึกปลอดภัยเมื่อไปอย่างบางสถานที่ที่มันเป็น glass อะเพราะว่าเรารู้เลยเกิดอะไรขึ้นสมมติคนอยู่แน่นๆแล้วสมมติไฟไหม้ glass ตรงนั้นเนี่ยเราเอาเก้าอี้ทุบแตกแล้วหนีออกมาได้บาดเจ็บนิดหน่อยนะบาดเจ็บอาจจะเสียโฉมทางหน้านิดหน่อยนะแต่ว่ามั่นใจว่าทุบแล้วแตกแล้ววิ่งได้นะคะเพราะว่าไฟเนี่ยมันจะมาเร็วเนาะทีนี้เวลาคุณไปม็อบเนี่ยอีกปัญหาประการหนึ่งคือว่าจริงๆเราค่อนข้างอยากจะให้คุณอยู่บนที่สูงซึ่งหลายคนบอกมันทำไม่ได้แต่อย่างหนึ่งคืออันตรายเนี่ยมันเกิดมาจากการที่เราอยู่ที่ต่ำนะนั่นคือเหตุผลว่าพวก sniper หรืออะไรก็ตามแต่อันนี้พูดไม่ได้เพื่อการนี้เลยนะแต่เพื่อเผื่อไว้ว่าเฮ้ยในชีวิตจริงอ่ะ มันมีมือปืนนะที่คอยไปอยู่ข้างบนเยอะมากเวลาคุณไปดูแบบที่อะไรนะ Virginia Tech หรือที่อะไรแบบนี้ที่มีข่าวอะค่ะก็ ยิงมาจากข้างบนอย่างเงี้ยมันทำให้เราไม่รู้เลยว่าทิศทางมันมาจากไหนแล้วตอนนั้นอะมันจะเกิดการแตกฮือแล้วทีนี้แหละสเปะสปะและอย่างที่บอกว่าทำไมต้องพกของที่มันระบุตัวได้ว่าคุณเป็นใครเนาะประเด็นคือว่าถ้าคุณอยู่ข้างบนได้อย่างวันนั้นอะสมมุติถ้าคุณมีเรื่อง BTS เนาะแล้วก็มีที่พื้นใช่ป่ะเป็นเราเราจะเลือกไปอยู่บน BTS นะคะก็ต้องเรียกว่าชุมนุมอย่างระมัดระวังจริงๆแล้วทีนี้เนื่องจากว่าคนเยอะ ทางออกเราก็ต้องดูนะคะดังนั้นส่วนตัวจะไม่คือโอเคคุณอยากจะไปแค่ไหนแบบอยากแสดงออกมากๆแต่ส่วนตัวจะเป็นคนที่ไม่ไปอยู่ในตรงกลางเด็ดขาดเลือกนะถ้าไม่ได้ไม่มีที่สูงอยู่ตรงริมเกิดอะไรขึ้นปุ๊บวิ่งได้อยากเข้าห้องน้ำปุ๊บเข้าได้นะคะประมาณนี้ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าโซนตรงกลางอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ exit ยากมากเลยเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆอยากเน้นให้ก้มต่ำแต่เผอิญว่าถ้ามันอยู่ในมุมคนเยอะๆการก้มต่ำอาจจะไม่เป็นผลดีเพราะจะถูกเหยียบย่ำได้นะคะแล้วก็บาดเจ็บในที่สุดอีกนะคะดังนั้นก็คือมีอะไรให้ระแวดระวังดูตั้งแต่ทางเข้าทางออกว่าเป็นอย่างไรมีทางหนีได้หลายทางไหมนะคะในกรณีที่แบบเกิดอะไรขึ้นก็ตามกับมวลชนขนาดใหญ่อันนี้เราคิดว่าสามารถใช้ได้กับทุกกรณีนะตั้งแต่กรณีทั่วไปในไปม็อบนี่เรียกว่าทั่วไปเนาะ <laughs> จนกระทั่งกรณีที่มันแบบว่าเกิดอุบัติภัยใดๆก็ตามที่แบบมันอาศัยว่ามวลชนมหาศาลต้องหนีในเวลาเดียวกันนะคะยังไงก็ดูไปก่อนแล้วที่สำคัญคือก่อนที่จะเดินทางให้ใครสักคนรู้ว่าเรากำลังจะเดินทางไปไหนหลายคนเข้าใจว่าไม่สามารถคุยกับพ่อแม่ได้อีกแล้วค่ะพ่อแม่ไม่เห็นด้วยพ่อแม่ไล่ออกจากอะไรว่าไปเนี่ยอย่างน้อยบอกครูอาจารย์ของคุณซึ่งมันต้องมีมั้งแหละนะ100 คนสักหนึ่งที่จะเข้าใจเด็กมีอยู่แล้วเราเชื่อว่าครูอาจารย์นะคะหรือถัดไปเพื่อนสนิทปรากฏเพื่อนมาด้วยกันอีกนะคะก็เอาเป็นประกาศให้รู้นิดนึงนะคะแต่เราจะหลีกเลี่ยงการที่คุณจะเช็คอินนะแบบ Public เพราะมันตามตัวได้เราหลีกเลี่ยงให้คุณทำงั้นแต่ประกาศให้เพื่อนสักคนหนึ่งที่สนิทของคุณเนี่ยรับทราบเผื่อเกิดอะไรขึ้นเราจะได้รู้กันว่านี่คือสถานที่สุดท้ายที่คุณอยู่นะคะคือส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่อยากจะนำเสนอให้หลีกเลี่ยงการที่จะติดตามตัวได้ทางระบบออนไลน์ทั้งหมดถ้าเป็นไปได้ไม่ควรจะโชว์ไม่ควรจะอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าวันนึงเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็ตอนนี้อย่างถ้าเราเป็น HR เนี่ยเราอาจจะเลือกที่จะ scout นะคะผู้สมัครตามประวัติแล้วคุณอย่าลืมว่ามันไม่ใช่ทุกสถานที่ที่เขาจะเห็นด้วยกับการที่คุณไปร่วมชุมนุมเนาะดังนั้นคือเพื่อ save ตัวเองนะคะเข้าใจแบบอุ๊ยอยากแบบแสดงออกอะไรเงี้ยแต่เราคิดว่าถ้าเหมือนกับมองเข้าไปลึกๆว่าเราไม่รู้ว่าใครคิดยังไงต้องใช้คำนี้นะคะก็เราแนะนำว่าถ้าไปก็ไปแบบเนี่ยไปอย่างเงี้ยถ้าเป็นส่วนตัวนั้นเราจะไปแบบเพื่อนรู้อะไรรู้แต่ว่าเราจะไม่เปิด Public นะเพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดวันนึงเกิดอยู่ดีเราวิ่งขึ้นไฮปาร์คบ่อยๆเนี่ย pattern บางอย่างมันจะซ้ำๆค่ะคนเราอันนี้พูดเลยนะว่าในฐานะที่อ่านงานวิจัยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเวลาที่มือปืนเนี่ยเขาจะยิงใครสักคนไปเรื่องนู้นแล้วนะคะเขาจะต้องมาเหมือนกับซุ่มดูพฤติกรรมเรานะคะดังนั้นคือส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนที่ถ้าคือทุกวันนี้ทำอะไรซ้ำๆแต่ว่าถ้าให้เลือกได้จะไม่ทำอะไรซ้ำนะโอ้โหแม่ ระวังขนาดนั้นนะคือถ้าเรามี pattern เดิมอะมือปืนจะดักทางถูกเนาะแต่ถ้าเราแบบเดินหาเสียงตรงนี้เปลี่ยนรถนี่แนะนำเลยมันก็จะทำให้เหมือนกับหลอกให้สับสนมากขึ้นหรือวันนี้ออกจากบ้าน 9 โมงกับ 3 ทุ่มอีกวันออกตี 4นะคะคือทำอะไรที่พยายามหลีกเลี่ยงกันเป็น routine เนาะดังนั้นคือถ้าไป ชุมนุมหรืออะไรเงี้ยถ้าเราเริ่มคิดว่าเราจะเป็นแกนนำในอนาคตเนี่ยเราก็ส่วนตัวคิดว่าอย่าไปตรงจุดเดิมๆให้มันบ่อยๆเนาะเพราะบางทีเนี่ยเขาก็มี list อยู่แล้วแหละว่าใครจะต้องเป็นสายที่เริ่มจะเข้าไปอยู่ในชื่อที่เหมือนกับเตรียมตัวนะถ้าเกิดว่าเราขยับอาจจะเริ่มมีคนติดตามนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความรู้ส่วนบุคคลละกันนะที่ได้มาทั้งจากการที่คุยกับนิสิตนักศึกษาก็ดีนะหรือว่าได้มาจากครอบครัวตัวเองก็ดีนะก็เป็นการระมัดระวังกันไว้ละกันเนาะแล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะกับทุกอย่างละกันที่เราทำเนาะแต่ว่ายังไงก็เน้นความปลอดภัยในชีวิตของตัวเองจริงๆเป็นหลักเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตนี้นะคะมันก็คือชีวิตนี่แหละนะคะ มันไม่สมควรที่จะมีใครมาพรากชีวิตของเราไปได้นะคะแล้วก็รวมทั้งสิทธิและเสรีภาพของเราเนาะอ่ะดังนั้นก็ทำอะไรก็เอาตามนี้แล้วกันในสาย Minimalist นะคะไปม็อบอย่าง Minimalist แล้วก็อย่างที่บอกนะคะถ้าใครโชคดีการกินฟรีถือเป็นความมินิมอลอย่างหนึ่งในชีวิตนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วเราก็พบกันใหม่ในรอบสัปดาห์หน้าเนาะสวัสดีค่ะ